ดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูต่ายจะพาเด็กๆทำเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบสองค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนเล่มสีม่วงๆนะคะ หน้า เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เลยค่ะ เล่มที่เราห่อปกกันนะคะ เปิดหรือยังคะ อ่าเปิดแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ สองจุดเจ็ด เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในวงเล็บสองค่ะ ดูที่พัฒนาความรู้นะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้กี่ก้อนนะคะ เรามาดูค่ะ โจทย์ถามอะไรเหมือนเดิมเลยค่ะ โจทย์ถามอะไรเอาประโยคไหนมาตอบคะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคสุดท้ายนั่นเองค่ะ คือสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนใช่ไหมคะ อ่าโจทย์บอกอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือที่มันเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ คือประโยคแรกและประโยคที่สองนั่นเองนะคะ คือสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือสัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนคะ หนึ่งหมื่นสามพันสอง เอ้ย ยี่สิบก้อนนะคะ แล้วก็เอามาเติมลงไป แล้วก็สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนค่ะ เป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ประโยคที่สองจะถึงตรงนี้นะคะ เด็กๆ อ่า นะคะ นี่เป็น ประโยคที่สองนะคะ หาคำตอบได้อย่างไรใช่ไหมคะ เรารู้ว่าสัปดาห์แรกเนี่ยได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อน และทีนี้สัปดาห์ที่สองขายได้มากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่าเด็กๆดูวิธีคิดตรงนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องหานะคะ อ่า นะคะ คือมันมากไปกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนก็ต้องเป็นการอะไรคะ เป็นการบวกนั่นเองนะคะ หาได้จากการบวกค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้โดย หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ บวก สี่ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำค่ะ เหมือนเดิมเลย อ่า สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อนค่ะ ใส่บรรทัดแรกนะคะ เอาประโยคแรกมาใส่ลงไป ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ เอาข้อความที่สองมาเลย สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกเท่าไหร่ค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน ประโยคบรรทัดที่สามค่ะ สัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้ค่ะ ตัดคำว่ากี่ออกแล้วก็หาคำตอบใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ บวก สี่พันเจ็ดร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก้อนนั่นเองค่ะ อันนี้คือการแสดงวิธีทำนะคะ ต่ออบตอบค่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ แล้วก็นำบรรทัดที่สามนั่นแหละค่ะ ลอกมาเลย แล้วแต่เปลี่ยนจากเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้เป็นเลขไทยเฉยๆนะคะ อันนี้คือการแสดงวิธีทำค่ะ หาคำตอบนะคะ อ่าวิธีที่สองค่ะที่เราคุ้นเคยกันนะคะก็คือวิธีทำขีดบรรทัดขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะสัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้เราก็ลอกข้อความลงไปเลยค่ะ ชิดขวาไว้นะคะชิดขวากระดาษไว้เลยค่ะหน้ากระดาษของเราไว้นะคะถ้าเราทำในสมุดนะคะเด็กๆ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อนค่ะใส่หน่วยให้มันด้วยนะคะหน่วยสบู่ก็คือก้อนใช่ไหมคะใส่เครื่องหมายด้วยค่ะเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะต่อไปบรรทัดที่สองค่ะสัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนนะคะจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะใส่เลขให้ตรงกันด้วยนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนค่ะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ใส่หน่วยด้วยนะคะสัปดาห์ที่สองค่ะโรงงานขายสบู่ได้ก็เอามาไปรวมกันเลยนะคะก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก้อนนั่นเองค่ะขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะแล้วก็ลืมใส่หน่วยด้วยนะคะ ต่ออบตอบค่ะขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะแล้วก็ลอกข้อความบรรทัดที่สามลงมาเลยค่ะแต่เปลี่ยนจากเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้เป็นเลขไทยนะคะได้ไหมคะเด็กๆอ่าตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ร้านนาฬิกาแห่งหนึ่งส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ เรือนส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เรือนร้านนาฬิกานี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้กี่เรือนอ่าเรามาดูเลยค่ะโจทย์ถามอะไรคะ ใช่แล้วค่ะประโยคสุดท้ายนั่นเองเขาว่ายังไงคะร้านนาฬิกานี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้กี่เรือนค่ะสิ่งที่โจทย์บอกค่ะประโยคแรกเลยที่มันมีจะเตตัวเลขใช่ไหมคะอันนี้คือประโยคแรกนะคะสิ่งที่โจทย์บอกค่ะร้านนาฬิกาแห่งหนึ่งส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือค่ะจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ เรือน และส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เรือนค่ะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะหาคำตอบได้อย่างไรตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าส่งไปขายภาคเหนือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ เรือนทีนี้เขาบอกว่าส่งไปภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ใช่ไหมคะแสดงว่าเราอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แปดร้อยห้าสิบ เรือนใช่ไหมคะเรามาจะหาว่า ภาคใต้เป็นกี่เรือนใช่ไหมคะก็คือวิธีอะไรคะวิธีลบนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ คือสิ่งที่เอาคือที่ส่งไปภาคเหนือใช่ไหมคะทีนี้ส่งไปภาคเหนือเนี่ยมากกว่าภาคใต้อยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เรือนค่ะเราเอาลบกันเราก็จะรู้ว่าเราส่งไปภาคใต้กี่เรือนนะคะ วิธีทำค่ะบรรทัดแรกเลยนักเรียนไม่ต้องไป ลอกข้อความมาหมดนะคะเพราะว่า บรรทัดของนักเรียนไม่พอแน่เลยนะคะนักเรียนเอาใจความสำคัญมาเลยนะคะก็คือส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือค่ะ ส หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ เรือนค่ะ หน่วยคือเรือนนะคะ นาฬิกานะคะ บรรทัดที่สอง ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ค่ะ ก็มาเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เรือนค่ะ บรรทัดที่สาม ส่งนาฬิกาไปขายภาคใต้ ตัดคำว่ากี่ออกค่ะ เพราะเราจะหาคำตอบแล้วใช่ไหมคะ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ ลบด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เรือนค่ะ ต่อเอาบตอบก็ลอกลงมาเลยค่ะ ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้ เปลี่ยนจากเลขฮินดูอาราบิกเป็นเลขไทยค่ะ อันนี้คือวิธี ทำที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีทำที่เราคุ้นเคยนะคะ วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นใช่ไหมคะ บรรทัดแรกค่ะ ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ ชิดขวาไว้นะคะ เด็กๆ ให้เพื่อที่จะให้ตัวเลขมันตรงกันนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ เรือนค่ะ หน่วยเป็นเรือน ใส่เครื่องหมายด้วยนะคะ วิธีแบบนี้ วิธีที่สองนี้ต้อง ต้องใส่เครื่องหมายตรงนี้เลยนะคะ เครื่องหมายลบ บรรทัดที่สองค่ะ ส่งนาฬิกาไปขายภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เรือนค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ บรรทัดที่สามค่ะ ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้นะคะ เราก็ลบกันแล้ว ขีดเส้นใต้สองเส้นที่ผลลบค่ะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เรือนค่ะ ต่อเอาบตอบค่ะ บรรทัดที่สามค่ะ ลงมาเลยนะคะ ลอกมาเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจากเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้เป็นเลขไทยค่ะ นี่คือวิธีที่สองที่เรา คุ้นเคยกันนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจปัญหาวางแผนแก้ปัญหาหาคำตอบแล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราได้มาค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสอง และหน้า ห้าสิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ